นะครับ วันนี้ผมก็เอาเว็บขุด Dogecoin มาฝากนะครับผม ก็มาดูวิธีการสมัครวิธีการขุดนะครับ ผมก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครสำหรับเว็บขุด Dogecoin กันเลยนะครับผม พอกดลิงก์เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บนี้นะผมก็เพิ่งเปิดได้แค่2วันนะครับ นี่นะผมก็เพิ่งเปิดแค่2วันนะครับการจ่ายเขาก็แค่18 ดอลลาร์นะครับผม การจ่ายออกถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับสมัครจะได้รับโบนัส100 DH ทับ H นะครับผม วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆไปคัดลอกที่อยู่กระเป๋า Dogecoin กระเป๋าไหนก็ได้นะครับมาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนใส่ password นะครับใส่ password ของเพื่อนนะครับ ใส่ password สำหรับ เข้าสู่ระบบนะครับผม นี่ก็เป็นหน้า dashboard การขุดของเขานะครับ สำหรับสายฟรีนะครับผมจะได้รับ กำไรอยู่ที่1 Doge ต่อวันนะครับ ต่อสัปดาห์ก็7 Doge นะครับผมต่อเดือน30 Doge นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับแผนฟรีที่เราได้รับนะครับ10 Dogecoin นะครับผม100แหล่งขุดอยู่ที่100นะครับ เงินฝากนะครับผม ขั้นต่ำ10 Doge นะครับ ขั้นต่ำ10 Dogecoin นะผมก็ไม่แนะนำสำหรับ การลงทุนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนยอมรับความเสี่ยงได้ก็ได้ถอนไว้นะครับ ในส่วนของการถอนตรงนี้นะครับผม ก็ไม่มี ขั้นต่ำขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดถอนนะ ผมจะลองกดถอนในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมถอนขั้นต่ำ1 Dogecoin นะครับ สำหรับการถอนสายฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สายฟรีถอนได้เปล่านะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการรับแรงขุดฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ก็มาอ่านในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ การโปรโมทนะครับผมจะได้รับอยู่ที่ 50 TH นะครับ ในส่วนของ Twitter Facebook นะครับผม ก็สามารถ มาทำในส่วนของตรงนี้รับแรงขุดฟรีได้นะครับ สำหรับการอ้างอิงนะครับผมก็ จะได้รับอยู่ที่ 10% นะครับผม ต่อการอ้างอิงนะครับ แต่ต้องฝากนะครับผม เพื่อนที่เราเชิญมาต้องทำการฝากนะครับ ถึงเราจะได้รับ 10% นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆ คัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สมัครเข้ามาก็ เขาก็ขุดให้อัตโนมัตินะครับ เราก็ปิด หน้าจอนี้ไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพอถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนสำหรับสายฟรีให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสายฟรีเขาถอนได้เปล่านะครับผม ใครจะตามผมมาผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สายฟรีก็ลองดูนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม ไม่เสียหายไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าเราสมัครเข้ามาก็ขุดฟรีไปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ